<laughs> สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สวัสดี and say hi to all my friends from around the world. มาเด้อมื้อนี้มากินข้าวที่บ้านคุณยายค่ะ คุณยายลาบหมูไว้ ข้อยเลยเอาบักพริกเติมอีก คุณยายย้านคุณลูกบ่สะใจ คุณยายก็เลยไปเอาบักพริกหน่วยมาให้กินกับอีกว่าซั่น ปาดโธ่ ลาบหมู พร้อมกับเก้าอี้ขาโยกเยก นี่ ผักอีหยัง คุณยายบอกว่าลองกินดู มันกินได้ อะไรนะคะ ผักดีกั้ง ผักดีกั้ง ต้นใบมันเป็นยังไงล่ะคุณยาย เหมือนดอกไม้มากเลยอ่ะ มันสวยมากเลยนะ หนูจะกล้ากินเหรอ <laughs> ต้นเหมือนใบเตย มันต้องเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะ ช่วยเรื่องอะไร <laughs> ช่วยเรื่องสวย <laughs> กินแล้วทำให้ตื่นสวยเหรอ <laughs> มันเป็นยา กินกัน ผักดีกั้ง มันเผา อลิสมาหลอกให้คุณแม่ ผอ. ปอกแล้วก็ไม่กิน กินเองเลย กินเป็นผัก ข้อยอวยกล้องถืกแสงบ่เนี่ยพี่น้อง มันก็เป็นสีมืดๆ หรือข้อยหน้ามืดเองก็ กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3 เด้อนะ มันจะจ่อยบ่ ดีกั้ง หวานดีนะแม่ ฮะ อ๋อ ถ้ากินสดมันก็จะอร่อย จึ๊บ บักพริกก็โฮยแล้ว แล้วก็กลับพร้อม พระเอกไปเล่นบ้านอลิสค่ะ รายนั้นน่ะ ถ้าได้มาบ้านน้องไม่สนใจแม่ โทบี้อะ คนไหนมา มันแสงมันจะมาทางเนี้ย ฉันอวยหน้าไม่ถูกทางอะ ฉันว่า บ่เป็นหยัง กินจนสิอิ่มละ เฮ็ดคลิปตั้งแต่น้อยจนเฒ่ายังบ่ฮู้มุมอยู่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันปั้นได้อยู่นะคะคุณยาย มันมีสองติบอะ <laughs> คนขี้คร้าน <laughs> กินหยังก็บ่เตี้ย ดอกอิหยังก็ยาย คุณยายขา ดอกอิหยังก็ เนี่ย ดีกั้ง อ๋อ ดีกั้ง มันหวาน ดอกมันจริงๆ อ่ะ มันหวาน แต่ก้านมันอ่ะ จะขมคุณยาย ใช่ค่ะ หนูลองแล้ว ถ้างับเอาก้านมันด้วยอ่ะ มันจะขม หน้าบ้านคุณยายเป็นสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ <laughs> สวนสมุนไพร <laughs> มีเมิด ดอกกระเจียว เอายามมันออกดอกก็บ่ต้องไปหาป่าค่ะ อีกหน่อยเราจะเอาเห็ดเผาะมาปลูก <laughs> เวลามันออกก็เขี่ยแกงอยู่หน้าบ้าน <laughs> หลังบ้านก็เป็นลำห้วย ไม่เคยเดินลงไปดู สวนบักฮุ่งบักกอกไอ้นั่นไหมเต็ม แต่บ่เคยย่างลงไปเบิ่ง แซ่บพี่น้อง เอาละ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ขอบคุณติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ